สวัสดีครับ สวัสดี FC สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะฮะ วันนี้ได้มีโอกาสมาทำคลิปที่นิคมลำพูนนะเป็นนิคมภาคเหนือเนี่ยนะเดิมตอนแรกผมนึกว่านิคมแห่งเนี้ยมันเป็นที่เดียวกับเครือสหพัฒน์เนาะ ผมก็ไปหาที่ดินตรงนั้นปรากฏมันไม่ใช่ครับมันคนละที่ครับสหพัฒน์คือเครือสหพัฒน์ครับส่วนตรงนี้เป็นนิคมภาคเหนือของลำพูนเนาะแล้วก็เข้าเมืองเชียงใหม่เนี่ยใช้ระยะเวลาเพียงแค่10 นาทีเอง มันไม่ไกลมันใกล้มากเลยนะ เนี่ยนะฮะผมจะให้เพื่อนชมเนี่ยนะฮะเป็นพวกหอพักต่างๆเนี่ยแถวนี้จะเป็นหอพักทั้งหมดเลย เนี่ย ปูเลยแมนชั่นเนี่ยเห็นไหม เนี่ยที่พักเยอะเดินไปตรงนี้ก็จะมีที่พักอีกนะไอ้ตรงนี้จะเป็นร้านค้าฝั่งนี้นะฮะแล้วตรงนี้จะเป็นถนนที่วิ่งเข้ามาในส่วนของแปลงที่ดินอยู่ฝั่งนี้นะเพื่อนนะ เนี่ยจะเป็นหอพักทั้งหมดเลยสำหรับเพื่อนที่มีความสนใจเนาะเจ้าของ มีความประสงค์ที่อยากจะขายที่ดินเปล่าอันนี้จะเป็นหอพักทั้งหมดเลยเห็นไหม มาครับตามมาสำหรับนักลงทุนเหมาะเลย ถนนด้านหน้าเนี่ยจะเป็นถนนเส้นหลักเลยนะเพื่อนนะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นหอพักทั้งหมดเลย ผมอยู่ในส่วนของนิคมลำพูนเลยนะฮะเนี่ย วิ่งเข้ามาเนี่ยจะเป็นหอพักทั้งหมดเลยแล้วก็มีร้านอาหารเยอะมากๆเลยอันนี้เป็นปากซอยนะเพื่อนนะแล้วก็ในส่วนถนนตรงนี้กว้าง4 เมตรเนาะที่จะเข้าส่วน ของแปลงที่ดินเนาะเนี่ย พอเข้ามาปุ๊บด้านหน้าปูเลยแมนชั่นเนี่ยนะฮะเห็นไหม นี่ สำหรับนักลงทุนที่จะสร้างหอพักเนี่ยหรือกำลังมองหาที่ดินเพื่อทำธุรกิจเนี่ยเรียนเชิญนะฮะตรงนี้ที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน142หมู่13ตำบลมะเขือแจ้เมืองลำพูนนะฮะนี่ ตรงนี้เป็นหมู่บ้านใหญ่เลยแล้วก็มีหอพักเยอะมากๆเลย แล้วก็ในส่วนของแปลงที่ดิน จากถนนเส้นหลักเนาะวิ่งเข้ามาเพียงแค่100 เมตรเองนะเพื่อนนะ เนี่ยตรงนี้จะเป็นหอพักทั้งหมดเลยเห็นไหม อยู่ในส่วนของนิคมเลย แล้วก็แปลงที่ดินเนี่ยเลี้ยวซ้ายมือนะเพื่อนนะซ้ายมือด้านหน้าจะเป็นปูเลยเห็นไหม ตอนแรกผมนึกว่าเป็นที่ดินแปลงนี้ผมดูแล้วเอ๊ะทำไมมันน้อยจังปรากฏไม่ใช่ครับผม แปลงที่ดินอยู่เนี่ยทางซ้ายมือเนี่ยนะฮะ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นหอพักเห็นไหมโอ้เยอะมากๆครับ สำหรับเพื่อนที่มีความสนใจเนาะกำลังมองหาที่ดินเพื่อทำธุรกิจ สำหรับนักธุรกิจเนี่ยโอ้เรียนเชิญเลย เนี่ยที่ดินเลี้ยวซ้ายมือเนี่ยนะฮะ ถนนกว้าง3 เมตรนะเพื่อนนะตรงนี้จะเป็นปูเลย ถนนอยู่ตรงนี้นี่เข้าแปลงที่ดิน แล้วก็ด้านหลังของแปลงที่ดินเนี่ยมีบ้านจัดสรรเยอะมากๆเลยนะเพื่อนนะ นี่ตรงเข้าไปเลย เดินเข้ามาในส่วนของที่ดินนะอยู่ตรงขวามือส่วนตรงนี้เดิมก็เป็นเจ้าของเดียวกันแต่ตรงนี้เขาแบ่งขายไปแล้ว ตรงนี้เนี่ยนะฮะอันนี้พอเข้ามาตรงนี้เป็นทางสาธารณะฝั่งนี้เลยตรงนี้นะฮะ แล้วก็แปลงที่ดินอยู่ตรงขวามือเนี่ยตรงนี้เลย ยาวมานี่นะฮะ หน้าแปลงเนี่ยกว้างอยู่ที่ 20.7 เมตรนะเพื่อนนะเนี่ยตรงนี้ทั้งหมดเลย ตรงนี้แล้วที่ดินเนี่ยถมแล้วนะฮะ เจ้าของที่ดินเนี่ยอยู่ข้างในกำลังเลี้ยงไก่อยู่ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของต้นกล้วยทั้งหมดเลย รูปแปลงที่ดินนั้นเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะเพื่อนนะ ทีนี้สนามเพื่อนนั้นที่มีความสนใจเนี่ยโอ้เรียนเชิญนะก็เป็นที่ดินอีกแปลงหนึ่งที่น่าสนใจเนาะ ส่วนราคานั้นต่อตารางวา 13,500 นะเพื่อนนะ นี่ฝั่งนี้เลยเห็นไหมแล้วก็แปลงที่ดินก็ยาวไปนู่นเลยครับเพราะว่าด้านหลังเนี่ยจะมีในส่วนของถนนแล้วก็มีบ้านจัดสรรด้วยนะเพื่อนนะ ส่วนฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็เป็นของญาตินะเนี่ยฝั่งเนี้ยถ้าเพื่อนมีความสนใจเนาะก็สามารถสอบถามได้เนาะ ส่วนที่ขายเนี่ยทั้งหมด266ตารางวาขวามือของผมเนี่ยทั้งหมดเลยที่มีแนวในส่วนของต้นกล้วยเนี่ยอันนี้ก็เป็นมะม่วงเนาะ ฝั่งนี้ แล้วก็ยาวมาถึงนี่เลยนะครับต้นกล้วยยาวมานี่เลย เห็นไหม เนี่ยครับแล้วที่ดินเนี่ยถมแล้วถามว่าน้ำท่วมไหมผมถามจากเจ้าของแล้วไม่ท่วม 100% นะเพื่อนนะ แปลงที่ดินความลึกอยู่ที่ 60.6 เมตรนะเพื่อนนะจากในส่วนของหน้าแปลงนะฮะยาวมาเลยมาจนถึงในส่วนของท้ายแปลงเนี่ยซึ่งมีถนนอีกเส้นหนึ่งนะเพื่อนนะเนี่ยยาวมานี่เลย 60.6 เมตรนะเมื่อกี้นี้ผมเอาโดรน ขึ้นบินเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนก็คงจะเห็นภาพมุมสูงเนาะว่ามันเป็นในส่วนของแหล่งอุตสาหกรรมเลย นี่ก็จะเป็นถนนทางสาธารณะ เนี่ยตรงนี้กำลังสร้างบ้านเลยเนี่ยนะฮะเห็นไหม แล้วก็ตรงเนี้ยวิ่งเข้าไปก็ไปออกถนนดำ แล้วก็มีบ้านจัดสรรอยู่ตรงนี้ด้วยนะก็เดี๋ยวชมภาพมุมสูงเนี่ยจะชัดมากๆเลย เนี่ยในส่วนของตรงนี้เนี่ยนะ ส่วนแถบนี้ เมื่อกี้นี้ผมสอบถามเจ้าของเนี่ยรู้สึกว่าน้องสาวก็มีความประสงค์ที่อยากจะขายเหมือนกันก็คือโซนนี้นะฮะ ส่วน266ตารางวาก็คือฝั่งนี้ รูปแปลงที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเดี๋ยวผมจะแปะในส่วนของโฉนดไว้ในคลิปเนาะ เนี่ยนะฮะโอ้ สำหรับเพื่อนหรือนักลงทุนเนี่ยที่มีความสนใจเนี่ยเรียนเชิญเนาะ ส่วนพิกัดนั้นอยู่ที่ตำบลมะเขือแจ้อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะเพื่อนนะ อยู่ในส่วนของ นิคมอุตสาหกรรมภาคเหนือเลยนะฮะนี่ ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของแมนชั่นเห็นไหม นี่เลยรูปแปลงที่ดินยาวไปเลยนะฮะ ส่วนการเดินทางเข้าเมืองเชียงใหม่และสนามบินเชียงใหม่เพียงแค่10นาทีถึง15นาทีเท่านั้นเองนะเพื่อนนะ ส่วนแมคโคร แล้วก็ห้างแจ่มฟ้าสถานีรถไฟลำพูนใช้ระยะเวลาเดินทางเพียงแค่ 5-10 นาทีนะฮะไม่ไกลครับเดินทางสะดวกสบายมากๆเลย สำหรับเพื่อนที่มีความสนใจเนาะสามารถยกหูสอบถามรายละเอียดพี่ชัยยุทธได้เลย 081-398-8508 นะเพื่อนนะ ก็คุยแล้วก็สอบถาม จากพี่ชัยยุทธได้เลยโดยตรงส่วนราคาผมเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะเพื่อนนะอยู่ที่ตารางวาละ 13,500 นะเพื่อนนะ ก็ดีดออกมาแล้วอยู่ที่ 3,590,000 ประมาณนี้แล้วที่ดินถมแล้วไม่มีปัญหาแต่อย่างใดเลย นี่นะฮะส่วนตรงนี้เจ้าของเนี่ยคุณพ่อเนี่ย อันนี้มันก็จะเป็นล้าวไก่ในส่วนของแปลงที่ดินเนี่ยนะ เนี่ยแต่แกเลี้ยงไม่เยอะนิดหน่อยเนี่ย คนเฒ่าคนแก่เลี้ยงไว้ดูเล่นแก้เซ็ง เนี่ยเนาะนี่จะประมาณนี้ มีไก่อยู่ตรงนี้ นี่คุณพ่อกำลังตะไบอยู่นี่อยู่ตรงนี้ ในส่วนของแปลงที่ดินก็จะมาสุดตรงนี้เลยนะเพื่อนนะ เนี่ยตรงนี้มีกำแพง ตรงนี้จะเป็นกำแพงของ ปูเลยเนี่ยนะฮะ ที่เป็นแมนชั่นตรงนี้เห็นไหม เนี่ยที่ดินดูเดี๋ยวถมแล้วเรียบร้อย เห็นไหม ถมมาหลายปีแล้วไม่มียุบไม่มีทรุดนะฮะ นี่ พาเลาะในส่วนของกำแพง แล้วก็พาเพื่อนๆชม ว่าดินเนี่ยมันมีการถมแล้วแล้วถมมาหลายปีแล้วด้วยเห็นไหม ไม่มีการยุดการทรุดตัวแน่นอนเห็นไหมครับ นี่ยาวมานี่เลย เห็นไหม โอเคนะเพื่อนนะ ก็สำหรับเพื่อนที่มีความสนใจยกหูคุยกับเจ้าของทรัพย์ได้เลยเดี๋ยวผมจะลงเบอร์ติดต่อไว้ให้เนาะ คุยกับพี่ ชัยยุทธย้ำเบอร์โทรอีกครั้งนะเพื่อนนะ 081-398-8508 นะเพื่อนนะ ส่วนการเดินทางต้องขอขอบคุณสารปรับปรุงดิน My Power Green Plus เนาะสำหรับเกษตรกรที่มีปัญหาเรื่องดินก็ต้องปรับปรุงดินก่อน ก็มีสาร ตัวใหม่เป็นสารปรับปรุงดินเป็นปุ๋ยเม็ด แล้วก็เบอร์โทรผมจะลงเบอร์ของพี่ประกิตไว้สามารถคุยและสอบถามจากพี่ประกิตได้เลยโดยตรงโอเคนะเพื่อนนะเดี๋ยวเรา ชมภาพมุมสูงเพื่อประกอบการตัดสินใจเนาะอันนี้ผมอยู่ในส่วนของท้ายแปลง ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นถนนทางสาธารณะเห็นไหม เนี่ยแล้วตรงนี้ก็ไปนี่แล้วก็ไปทะลุถนนดำได้เลย เห็นไหมครับโอ้สุดยอดไหม ก็เป็นถนนทางสาธารณะคือหน้าแปลงแล้วก็ท้ายแปลง สะดวกสบายมากๆเลย โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราชมภาพมุมสูงเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับผม สำหรับราคาแจ้งเพื่อนอีกครั้งหนึ่งทรัพย์ทุกทรัพย์ในส่วนของช่องณวัฒน์อสังหา ขายในราคาเจ้าของทั้งหมดนะฮะ ไม่ได้มีการบวกแต่อย่างใดเลยเพราะว่าผมอาศัยกินเพียงแค่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นครับผมโอเคสวัสดีครับผมเดี๋ยวเราชมภาพมุมสูงฮะ ก่อนปิดคลิปเนาะนี่ ปึ๊บนี่คุณยาย เป็นถนนทางสาธารณะ แล้วก็เดินทางเข้าเมืองเชียงใหม่ ใช้ระยะเวลาเพียงแค่ 10-15 นาทีเท่านั้น โอเคครับผมไปก่อนละครับ